สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ LED ครับเหลือแค่ทัดหน้านะครับตอนนี้
เมื่อบาท 20,000 30,000 120,000 ทางจะขาดอย่าง ทางบุรีก็เอายีนมาใส่ 18,000 นะ พวก พวกเห็นกิน
มันได้หลาย
ลง ไกลเติบ
ให้เราดูเป็นสีสัน เช่นหอยมดหอย
โอ้ในบาทมันก็3 โลหมดแล้วเนาะแต่ว่า ของหอยอยู่ แต่ว่ามันเป็นทางลงไปทางงานทาง เป็นที่ท่องเที่ยว
โอ้เดี๋ยวก่อนนี้บุญวาสนาได้ไปแล้วเนาะว่ามันจ้างมาล่ำไปหรือว่าแมนเด้อ
จ้างแล้ว
แต่ว่าบอกกับเราอยู่ว่าขึ้นบ้านใหม่สิไป
ไปแล้วเนาะ
ย่าไปแล้ว
4 กรกฎาคม วันศุกร์ ไปวัน
หมอลำจากคณะ
ไปวันที่ 3ตอน
หมอลำบ่หมอลำมีหมอลำบ่
นี่แล้วเนาะ
หมอลำสิ่งบ่
ชัยวงสามารถ
โอ้ยน่ามักเลยตอนน่ะ
เล่น5 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
5 โมงเช้าฮอด5 โมงแลงนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเบิ่งค่ำๆก็มาหาทุ่มฮอดตี 5เนาะ เมื่อมองบรรยากาศในสวน <laughs> เอาไม่มีหยังนะพี่น้องเฮ้ย สองคนเห็นยังไงเนาะขั้นสมบ่
เขาเล่นครับเขาเล่นครับเขาเล่นครับ
ฮะ เรียกว่ามันขั้นสม ยังน่ะคือยัง
หมกตรงใหม่ครับ
โอ้หมกให้หมอได้ป่ะ
แม่นครับ
โอ้มันจะไม่ได้ห่อดูเนาะโอ้
หมกใส่
ฮะฮะฮะ
ท่อนหมกใส่ใบตองให้กิน
เต้โอ้ยเดี๋ยวเขาไม่ตองกับ200-300ห่อพุ่นเนาะ
บ่ต้องคูณสอง
เต้
600
เออ600บ่บ่แล้วเขาก็เห็นห่อใหญ่นะ
ใหญ่กะสอง
เต้โอ้เอาพี่น้องโอ้ยหมกหมอเขาเป็นแต่แซ่บครับชิมได้ไปเนี่ย
ชิมเลยครับ
ถ้วยเลย
บ่ซิมแม่
เต้
มันซิมรุ่นเอาถ้วยบ่สามสั้นสามสั้น
สามสั้นบ่
โอ้ยจะสั่นยังแขนย่างขึ้นโยฮอดสามสั่นหมดเดือนเนี่ยเอ้ยชิมไปถึงฮอดสองสั่นสามสั่นละ
อะไรนะคุณอ่ะผ่านปะ
อืมใกล้เนี่ยสวยไหม คักสวยมากสวยไหมโอ้ยพี่น้อง
คักเลยมันวะ
เออเที่ยวนะเออเที่ยวนะ โอ้ยแซ่บๆคักเดี๋ยวพี่น้องไป หาสวยกันหาสวยกัน ครับพี่น้อง สำหรับทางเข้านะครับนี่นะครับประตูวิเศษนะครับทางเข้าหมอลำหม้อนี่ครับนี่ เอาแม่พระเอกขับรถมาเองมาไหมเนาะคือนั่งรถมาเอง เดี๋ยวโอ้ได้เอารถมาเองเปล่า <laughs> จอดใส่มาคว้างคนเดียว เอาพี่น้อง นี่นะครับสำหรับ LED เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ทัดหน้านะครับตอนนี้ โอ้ เนี่ยเอาเปรียบมูนี่เนี่ย เอาเปรียบมูนี่มันลากเห็นผู้เดียวเองเหรอเนี่ย ฮะ คือเบิร์นเขามาเห็นน้ำเอาเปรียบมูนี่มันลากเห็นผู้เดียวเนี่ยเขาไม่ได้เห็นน้ำนี่เนี่ยเขาจะไม่เครียดเตี๋ย ฮะ เขาจะไม่เครียดเลยเขาไม่ได้บายน้ำอ่ะ มันลากเห็นผู้เดียวเสีย เขาสิว่าดิมันลากเห็นผู้เดียวอ่ะเขาไม่เห็นน้ำ มันไหลผู้เดียวแล้วเมื่อเขาจะเครียดแล้ว ฮะ <laughs> พี่น้อง เห็นซับแล้วครับตอนนี้ก็เราติดขึ้นฉากนะครับ ฉากเรียบร้อยแล้วก็สิต่อไปก็สิเป็นที่อ้าวสวัสดีครับป๋าโอ้ย
สวัสดีครับ
มายังไงเนี่ย
สวัสดีครับช่องขยันที่สุดนะครับผม
โอ้ยขอบคุณครับป๋า
ถ่ายทุก กิริยาบถถ่ายทุก
ขายทุกอย่างเลยครับ
รีวิวถ่ายทุกอย่างติดตามเขาด้วยนะครับผม
โอ้ฝากติดตามกดติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากช่องป๋ามดด้วยนะครับโอ้ยวันนี้อารมณ์อะไรหอมมาป๋ามดไม่มา
ติดตามน้องเขาด้วยน้องเขาโอเคเลยครับผมสวัสดีครับ ช่องมามดไม่ได้ถ่ายเลย ผมมาตั้งแต่4 โมงแล้ว
4 โมงเช้านะ
4 โมงเช้ามาถึงนี่ก็บ่าย 2 กว่า
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านแพงไม่รู้จะทำอะไรไง อยู่ 4 วันติดมันก็มาเลยดีกว่า
โอ้ โอ
ก็สบาย้ใจด้วยมาถึงงานก่อน
ครับ
โอเคน้องสวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับติดตามเยอะๆนะครับ
ครับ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 สวัสดีครับ เอาแล้วรถจอดไหนครับป๋า
จอดไว้ข้างหลังเลยสบาย
โอ้มีที่จอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาจากหัวค่ำเนี่ยมัน
เรียบร้อยแล้ว มันจอดได้
มี ตัวเลือกเยอะ
มันตัวเลือกเยอะ เขาไม่ให้จอดในเราก็ไปจอดนอก
ใช่ใช่ครับมีตัวเลือกเยอะ
เขาให้จอดในเราจอดในได้เลย
มีตัวเลือกเยอะครับ
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับติดตามสาวน้อยครับ
ครับผมครับผมไปกินข้าวครับป๋าผมครับผม
หนังคายอ้อนะครับอย่าลืมนะครับคายอ้อของเรา
17 กรกฎาคมนี้ใช่ไหม
17 กรกฎาคมสนับสนุนบอสโจหน่อยครับผม
อันนี้ตัวอย่างนี้เริ่มออกแล้วนะ
เริ่มแล้ว
ตัวอย่างเต็มๆอ่ะเริ่มแล้วนะครับ
โอเค โอเคครับแฟนคลับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับป๋าหมดครับสุดยอดนะครับ ผู้จัดการส่วนตัวนะครับนางเอกสาว ผู้จัดการ
ผู้จัดการใช่
ผู้จัดการตัวนางเอกสาวดาวรุ่ง
แต่มันทำมัน ไม่ใช่เหมือนผู้จัดการนะเหมือนคนใช้มากกว่า
<laughs>
คนรับใช้คนรับใช้คนรับใช้
เอาผู้จัดการเราก็ต้องทำทุกอย่างเราก็ต้องดูแล take care ทุกอย่างใช่ไหมป๊า
แต่หมอลำไม่เหนื่อยน่าดู
เออ
เนี่ย ไม่เคยเจอแบบนี้เหนื่อย
โอ้ครับเอาธรรมดาชีวิตสู้ไปครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอ่ะ
นี่ไงครับห้องน้ำห้องด้านหลังรถ
ดีไหมดีไหมดีไหม
ไม่ดีถ้าดีก็นู่นครับ
ไหน
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเขาให้หมอลำ
มีน้ำป่ะเขามีน้ำป่ะ
มีก๊อกน้ำไหลสะดวกสบาย
แต่มัน
ไม่รู้ผมยังไม่เข้า
เขาทำใหม่อ๋อเดี๋ยวไปดูก่อน
ผมยังไม่เคยเข้า <laughs> ผมรู้ว่าอะไรอยู่งานผมยังไม่เข้าครับ ใช่ครับ สังกะสีดราม่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ย พะเยพงเอาเปรียบมึงอ่ะ พวกน่ะ เราลักเฮ็ดผู้เดียวแล้ว เราลักต่อจอผู้เดียว มึงบ่ได้เฮ็ดนำเราแล้ว
โอ้ย ปล่อยแล้วเห็นแล้วหลด
เออ ไอ้พง
อันนี้หาที่ต่อสายดิ
อันนี้มันนอนฝันดีไหม มาฝันเลยป่ะ นี่เดี๋ยวมาบอกเลยดิ ฮะ
เห็นแล้วเมื่อคืนมาค่ำแล้ว
เดี๋ยว
3 ที่ 4 5 ทุ่ม
มาบอกเลยดิเนี่ย
เดี๋ยวบ่เห็น
เอา มีแป้งบ่
ครับผม
ขอลาละบัง เอ๊ะ เอาใช้มือข่อยเนี่ย เว้ย เปียงเนาะ เออ เอา พอ ครับพี่น้อง นี่นะครับ
พัฒนา
สาธุ พี่น้องเอ้ย เนี่ยตะเคียนบ่นี่ เป็นตะเคียนถึงเอาโพ
ครับผม
เอา ผู้ใดก็สร้างนะครับ ที่อยู่นี่นะครับ พี่น้อง สามตัวนะครับ สามตัว สามตัวตรงๆ หรือว่ารางวัลที่ 1 นะครับ ถ้าถึงรางวัลที่ 1 นี่พี่น้องเอ้ย เอาหมอลำมาแก้บนเลยครับ สามมื้อสามคืนเลยครับ ถูกรางวัลที่ 1 เนาะ เอา
จากนั้นแล้วก็เนี่ยวัดเนี่ยก็ไม่กว้างสักเท่าไหร่เนาะ ท่านอาจารย์อ้วนเนาะ ครับผม
ทาแป้งให้มันงามๆ พี่น้องเห็นบ่นี่
เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ฉะนั้นแล้วถือว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสได้รับการ
เอา โอ้ ขาวจานพูนจูนพูนเลยพี่น้องเห็นบ่ครับ
ท่านเจ้าคุณพระวชิระสิทธิธาดา
เจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะจังหวัด
คันบ่ให้เห็นก็มาเข้าฝันได้เด้อพี่น้อง
ตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสพระผู้ปกครอง
ครับผม
ในบริเวณเขตอาวาส
มองดีๆ นะครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดีๆ ครับ
เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์